ช่องนี้มีสาระ
สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องนี้มีสาระ มีเมนูอาหารผิวหาทานง่าย ช่วยให้ผิวสวยมาฝากกันค่ะ ผิวขาวใสสมบูรณ์แบบ คือสัญลักษณ์ของความงามที่ไม่ว่าใครก็ปรารถนาอยากจะมี หลายคนจึงพยายามที่จะสรรหาทุกกรรมวิธีที่จะทำให้ผิวดูกระจ่างใส ไม่ว่าจะไปหาหมอผิวหนัง หาซื้อผลิตภัณฑ์บำรุงผิวแขนงต่างๆ หรือแม้กระทั่งการยอมเจ็บตัวเพื่อฉีดสารต่างๆ นานาให้ขาวขึ้น แต่ก็ดูเหมือนว่าวิธีที่ผ่านมาจะยังไม่ใช่วิธีที่ทำให้ผิวสวยได้อย่างถาวร แต่อย่าเพิ่งถอดใจไป เพราะนอกจากการดูแลตัวเองจากภายนอกอย่างที่เคยทำมาแล้ว ยังมีวิธีกู้คืนสภาพผิวให้กลับมาขาวใสได้จากภายใน ด้วยการใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินเพื่อให้ได้รับสารอาหารผิวจากธรรมชาติอย่างเต็มที่ด้วย เมนูอาหารที่กินแล้วดีแบบนี้ใครที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดี ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่า น้ำมะนาวที่เราใช้เพื่อขัดผิว หรือขจัดสิวเสี้ยนภายนอกจะมีประโยชน์ช่วยทำให้ผิวสวย และสุขภาพดีได้จากภายในด้วยเช่นกัน เพียงแค่คั้นน้ำมะนาวมาดื่มติดต่อกันอย่างน้อย 2 อาทิตย์ ก็จะทำให้ร่างกายได้รับวิตามินซีแบบเต็มผล ซึ่งช่วยทำให้หน้าใส ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ลดการเกิดสิว ลดปัญหาหน้ามัน แก้ปัญหาหน้าตาหมองคล้ำเกินวัย ลดเลือนจุดด่างดำ มะเขือเทศ เรียกว่าเป็นพืชสารพัดประโยชน์เลยก็ว่าได้ เพราะให้สารอาหารทั้งวิตามิน ธาตุต่างๆ และสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยให้ผิวดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้ยังช่วยบรรเทาอาการผิวไหม้จากแดด และช่วยยับยั้งการเหี่ยวย่นของผิวได้ ส่วนวิธีการรับประทานก็สามารถเลือกได้ทั้งการรับประทานแบบปรุงสุก หรือผ่านความร้อนโดยใช้น้ำมันในการปรุงร่วมด้วยก็จะช่วยทำให้ร่างกายดูดซับสารอาหารได้ดีมากขึ้น มะละกอ รู้ไหมว่าปัญหาท้องผูกเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผิวดูไม่ขาวใส และหม่นหมอง เนื่องจากร่างกายจะดูดซึมสารพิษจากกากอาหารที่บูดเน่า เช่น กำมะถัน ไนโตรเจน สารแอมโมเนียอินโด มีเทน ในลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด ทำให้เกิดอาการสิวเห่อ และผิวหนังหยาบกร้านตามมา ซึ่งอาหารผิวจากธรรมชาติที่ช่วยแก้ไขปัญหาท้องผูกได้แบบทันใจ นั่นคือมะละกอเป็นผลไม้วิตามินซีสูงที่ช่วยทำให้ขับถ่ายได้คล่อง และยังช่วยในการบำรุงผิวให้เปล่งปลั่งด้วยสารเบต้าแคโรทีน ที่จะเปลี่ยนเป็นวิตามินเอเมื่อเข้าสู่ร่างกาย ปลาแซลมอน การรับประทานปลาแซลมอนจะช่วยทำให้ผิวขาวใส และเรียบเนียน อาหารผิวสวยจากกรดโอเมก้า 3 ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวเอาไว้ให้ผิวเต่งตึงและดูสุขภาพดี และยังมีแร่ธาตุซีลีเนียมที่ช่วยป้องกันผิวไม่ให้โดนแสงแดดทำร้ายไปพร้อมๆกันด้วย เนื้อไก่ ส่วนเนื้อไก่จัดเป็นโปรตีนที่มีไขมัน และแคลอรี่น้อย แถมยังย่อยง่ายจึงเหมาะสำหรับหนุ่มๆสาวๆที่ต้องการลดน้ำหนัก และอยากเสริมอาหารให้ผิว แต่นั่นยังไม่ใช่ประโยชน์ทั้งหมดของเนื้อไก่ เพราะในด้านผิวพรรณเองเนื้อไก่ก็ยังเข้าไปช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น และดูอ่อนกว่าวัย นมถั่วเหลือง อย่างที่ทราบกันดีว่า ถั่วเหลืองเมล็ดเล็กๆนั้นอุดมไปด้วยคุณประโยชน์หลากหลายชนิด ไม่เว้นแม้กระทั่งในเรื่องผิวพรรณเองก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวด้วยสารไอโซฟลาโวน ซึ่งเป็นสารในพืชที่มีประโยชน์ทำให้ริ้วรอยที่มีดูจางลง หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น และช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV ในแสงแดด และเป็นอาหารผิวที่หาดื่มง่ายอีกด้วย ชาเขียว สำหรับใครที่ถึงวัยใกล้เลข 4 แน่นอนว่าต้องประสบปัญหาเรื่องริ้วรอย และความหย่อนคล้อยของผิวหนังที่ไม่กระชับเหมือนสมัยครั้งยังสาว แนะนำว่าให้เลือกเครื่องดื่มประจำตัวเป็นชาเขียวที่มีสรรพคุณปกป้องผิวจากแสงแดด และช่วยชะลอริ้วรอยแห่งวัยด้วยสารที่ชื่อว่าคาเทชิน ซึ่งเป็นอาหารผิวที่ช่วยบำรุงสุขภาพผิวให้แข็งแรงได้มากกว่าที่เคย น้ำเปล่า ถ้าพูดถึงเครื่องดื่มที่ดีที่สุดสำหรับคนเรา และเป็นอาหารผิวที่ดีที่สุด คงจะหนีไม่พ้นน้ำเปล่าซึ่งเป็นตัวช่วยในการขับของเสียจากร่างกาย และช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายให้ดีขึ้นได้ เพียงแค่เริ่มต้นดื่มน้ำให้ถึงวันละ 8 แก้ว เพื่อให้ร่างกายเกิดการอิ่มน้ำ และส่งผลต่อผิวพรรณที่หยาบกร้านให้กลับมาสดใส และชุ่มชื้นได้อีกครั้ง สรุปเมนูอาหารผิว ช่วยให้ผิวขาวใส จะเห็นว่า อาหารที่ทำให้ผิวขาวใสได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงกับร่างกาย แต่เป็นอาหารที่เราสามารถหารับประทานในชีวิตประจำวันได้ง่ายๆ ซึ่งประเภทอาหารผิวที่นำมาแนะนำทั้งหมดนี้ นอกจากจะให้คุณประโยชน์กับผิวพรรณแล้ว ยังช่วยเราในเรื่องของการลดน้ำหนัก การขับถ่าย และระบบเผาผลาญได้ดีอีกด้วย แบบนี้สิ ถึงจะเรียกว่า อาหารเพื่อสุขภาพที่ส่งผลดีกับร่างกายจากภายในสู่ภายนอกแบบแท้จริง ยังไงก็อย่าลืมเสริมเมนูเหล่านี้เข้าไปในมื้ออาหารหลักที่คุณกำลังกินอยู่ด้วยนะ รับรองว่า คุณจะมีผิวจะสวยใสสมใจในเร็ววันได้อย่างแน่นอน กรุณากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปสาระดีๆด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ